ตัวนี้มันคือคือแมงโหย่งปลามันอยู่แถวนี้แหละอาณาจักรแมงโหย่งอะไรก็ไม่รู้ ตัวเล็กมาก เฮ้ยนุ่นชอบนะแมงโหย่งนี้ไม่น่ากัด
มันต่างจากแมงมุมยังไงลูก
คือมันจะไม่มี มันจะมีก้อนเดียว
อืมอย่างก้อนเดียวแมงมุมจะมีหัวกับลำตัวใช่ไหม อันนี้มีก้อนเดียวเลย อันนี้ตัวเล็กหน่อย ปกติจะเห็นใหญ่กว่านี้
อันนี้เป็นตัวลูกมันอยู่
อืมลูกมันใช่ไหมครับ
ใช่ นี่ให้ดูการเดิน นี่การเดินนี่มันจะเดินแบบนี้นะครับนี่มันเดินได้ มันไวมากเลย เพราะอะไรมันมันอยู่มันต้องไวขนาดนี้อ่ะ
ขาเขาเยอะมั้งเลยเดินได้เร็ว
แต่มันวิ่งเลยนุ่นจะให้ดู ดูสิมันวิ่ง ถ้ามันขึ้นบนอ่ะถ่ายวิธีนี้ดูสิมันวิ่ง มันวิ่งเป็นวงกลมได้ด้วย ขึ้นแล้วตามแล้ว นี่ นี่อ่ะ แล้วอืม